ช่วงเปิดสมองจุดประกายแห่งความคิด เริ่มต้นรายการกันด้วยการอัปเดตของ In Trend ประจำสัปดาห์ในช่วงของ iDeaDo ค่ะ
ครับ
ซึ่งวันนี้นะคะขออัปเดตของขวัญที่ต้อนรับเทศกาลแห่งความสุขไม่ว่าจะ
ค่ะ
อืม
เป็นคริสต์มาสปีใหม่กันดีกว่า
ครับ
เพราะว่าหลาย ๆคนเนี่ยต้องรีบเตรียมหาของขวัญแล้วไม่ว่าจะเป็นการให้หรือ
อืม
อืม
ว่าการจับฉลาก ชิ้นแรกนี้นะคะ เป็นซิลิโคนกาวลายการ์ตูนค่ะซึ่ง
ครับ
ค่ะ
ใช้งานง่ายติดทน แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสะดวกสบายที่สามารถยึดติดของเล็ก ๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือแว่นตา
อืม ครับ
อืม
หรือว่า เอ็ม พี สาม ปากกาอะไรเงี้ยติดได้หมดเลย
อืม
อืม
ลวดลายมีหลากหลายให้เลือกหลากหลายสีสันนี่เป็น
ครับ
ค่ะ
ชิ้นที่สองนี่นะคะ
ครับ
ตอนนี้ฮิตมากสำหรับใครที่ชอบใช้โทรศัพท์ทั้งวันแล้วแบตหมดเร็ว
อืม
อืม
ตอนนี้เนี่ยเขาชอบโชว์ power bank มาอวดกัน
ครับ
เราก็เลยมีคอลเลกชันเก๋ๆของ power bank Paul Frank Collection มาแนะนำค่ะทั้งเซ็ตเลยค่ะ
ครับ
โอ
น
นี่
ี่
้
ที่เห็นอยู่นี้นะคะ
ย
เป็นแบตเตอรี่สำรองลายลิขสิทธิ์จาก Paul Frank นั่นเองค่ะซึ่งความจุก็มีหลากหลายให้เลือก
ค่ะ
ครับ
ราคาก็แตกต่างกันออกไปถ้า
อืม
ค่ะ
ความจุมากราคาจะแพงนิดนึง
ครับ
อืม
ก็อยู่ที่ว่าเราต้องการจะแบบว่าชาร์จเต็มกี่รอบในแต่ละวันนะคะ
อืม
ค่ะ
อืม
ส่วนของอุ้มนะคะ เตรียมฉลองเทศกาลคริสต์มาสหรือว่าเทศกาลปีใหม่ที่ใกล้จะมาถึงด้วยของขวัญสุดชิคสุดเก๋กับไอเดียนี้เลยค่ะ
ครับ
Gift Cafe
อืม
อ่ะฮะ
อ่าหลายๆคนอาจจะสงสัยคืออะไรนะคะ Gift Cafe เนี่ยนะคะเป็นของขวัญที่สดใหม่ทุกไอเดียแห่งการส่งความสุขนั่นเองเขามีคอนเซปต์ของเขาเสมือนกับว่าเราได้เดินเลือกซื้อของขวัญในร้านกาแฟ
ครับ อืม
เก๋
เก๋ๆ มี gadget ต่างๆนานา มีของขวัญมีของตกแต่งสำหรับงานปาร์ตี้
ๆได้หมด
ครับ
และนอกเหนือจากนั้นค่ะ คุณสามารถที่จะห่อของขวัญด้วยไอเดียเหมือนกับว่าเดินเข้าไปในร้านคาเฟ่
อืม ครับ
สมมุติชอบอะไรที่เป็นแบบชาเขียว อ
อ่า
อืม่
า เช่น Joy of Green Tea ก็จะเป็นกระดาษห่อของขวัญนะคะ
ครับ
สีเขียว
โอ
อืม
แล้วเราก็จะมีแซมด้วยสีขาวๆ
้
อ่
อืม
เหมือนเลยเหมือนเลย
าเหมือน green tea ไง green tea มันก็จะมีแบบสีเขียวแซมสีขาว
โอ
อืม
แล้วก็มีริบบิ้นสีเขียวอ่อนห่อให้
้
เ
โอ้ยดูดีอ่ะ
อืม
น่ารัก
สนุก
ออ
ดี
กับการห่อของขวัญด้วยนะครับ
คือเลือกได้ด้วย
ใช่ ใช่ ซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าคุณไปนะคะที่งาน V-Trend Gift Fest สองพันสิบสี่ เทศกาลของขวัญนานาชาตินะคะ
ครับ
ที่นี่ค่ะเขาจะมีโซนให้เลยสำหรับโซนห่อของขวัญ
ครับ
ใครที่อยากจะห่อของขวัญเองก็ไปเลือกซื้อกระดาษห่อของขวัญได้
อืม
หรือใครที่อยากจะให้เขาห่อให้เขาก็มีบริการห่อของขวัญ
ผมว่าสำหรับใครที่ดูพวกเราอยู่ตอนนี้นะคืออยากจะแต่งบ้านน่ะเห็นต้นคริสต์มาสเห็นอะไรแบบนี้แล้วอยากจะแต่งบ้าน
อืม ใช่
ก็ไปได้เลย
จะได้ไม่ต้องเบื่อกับไอเดียการแต่งต้นคริสต์มาสแบบเดิมๆไงและนอกเหนือจากนั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะยังมีโซนสำหรับคนที่ชอบแต่งรูป
ครับผม อืม
คือแบบว่าอัพรูปขึ้น ไอ จี อะไรอย่างเงี้ย เรามีกล่องของขวัญขนาดมหึมาค่ะ ไปได้เลยนะคะที่งาน V-Trend Gift Fest สองพันสิบสี่ เทศกาลของขวัญนานาชาติตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่
ครับ
ห้า มกราคม ปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ
ครับ
ที่ บี Trend The Mall ทุกสาขา Emporium และ Paragon Department Store ค่ะ
ครับผมขอขอบคุณของที่นำมาอัปเดตแล้วก็ display น่ารักที่เราเห็นทั้งหมดนี้นะครับจาก B-Trend ด้วยละกันครับส่วนตอนนี้ป่ะเดี๋ยวเราไปตามหาคนที่หน้าตาดีแล้วก็มาความสามารถกับช่วงนี้ครับ So Cool School Now
ค่ะ So Cool แนว
So Cool School ในวันนี้เรามาพบกับนักวอลเลย์บอลโรงเรียนโนมินทราชินูทิศบดินทร์เดชากันครับ ว่าแต่วันนี้คนเก่งของเราจะเป็นใครไปดูกันครับ
สวัสดีค่ะ เฟียต้า ปริดาเหมะค่ะกำลังศึกษาอยู่มัธยมศึกษาปีที่ ห้า ค่ะ โรงเรียนนวมินทราชินูทิศบดินทร์เดชาค่ะ ความสามารถพิเศษของหนูคือวอลเลย์บอลค่ะ ไอดอลของหนูก็คือปลื้มจิตถิ่นขาวค่ะ นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูหนูเล่นวอลเลย์บอลกันเลยดีกว่าค่ะ
ทั้งเก่งและน่ารักขนาดนี้ เราก็ต้องยกตำแหน่ง So Cool School Now ให้ไปเลยครับ
ช่วงหน้าเรื่องราว ไอ เอส ของพี่บีมพี่อุ้มเนี่ยมีเรื่องอะไรดีๆที่น่าสนใจบ้างไหมครับพี่
ช่วงหน้าค่ะเราสองคนนะคะจะนำเอาเทคโนโลยีที่เราเคยอัปเดตกันค่ะแล้วก็อยากจะให้มีขึ้นในบ้านเรา
ครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะเผื่อบางทีนะคะ ดูแล้วเนี่ยอาจจะเกิดแรงบันดาลใจดีๆนำมาพัฒนาประเทศชาติของเราด้วยก็ได้นะติดตามชมได้ไอเซิร์ชช่วงหน้าค่ะ
ครับ